สวัสดีครับ น้องโอเอะน่ามาฮอดแล้ว น้องโอเอะสสิการพอดีพี่สมเกียรติแกบอกว่าฝากให้จันหลอยไปหาดอกกุหลาบมาให้น้องโอเอะหน่อยนะเพื่อนว่าแล้วก็ขนมสามปุก
อ๋อค่ะ
นี่ไงตั้งเรียงไว้แล้วเนี่ย
เย้
มา ดอกกุหลาบครับจากพี่สมเกียรติ
ขอบคุณค่ะ
จ้าไหนแล้วเด้อไอเด้อดอกกุหลาบครับนี่
ค่ะ ขอบคุณพ่อสมเกียรติมากๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ขนม
ขนมสามกระปุก
สามกระปุก
โอ้
โอ้โห สุขสันต์วันวาเลนไทน์พระจันทร์เพื่อนว่าเพื่อนฝากมา
ค่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะพี่น้องบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะเอาเดี๋ยวสิพาไปแจกขนม
ค่ะ
ผู้ใดเนี่ยมีอะไรซื้อสิเลาะไปหาแจกให้เพื่อนบัตร
โอ้แสดงว่าเยอะเลยใช่ไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่พี่สาวโคราช ว่าหลายคนอยู่อ่ะเดี๋ยวจังสิไปรอแจกให้เพื่อนเพราะว่าเขียนไว้อยู่โอเคครับได้แล้วรับแล้วเด้อน้อง
ค่ะ
โอเอะครับจากพี่สมเกียรตินะครับมอบให้แล้วครับขอบคุณครับ ไปรอต่อห้าบัตรนี่ โอ้ลัดปลาลัดดงเข้ามาทางปีก้อนบัตรนี่ หาแจกขนมให้เพื่อนก่อนขอบคุณนะครับนะขนม ที่ แฟนคลับ FC ทุกๆท่านที่สนับสนุนขนมนะครับ ไปเดี๋ยวไปเลาะแจกขนมกันสักก่อนนะครับ ป้าโถ อากาศเย็นดีตัวมองนี่ไหม
จ่ายเงินก็จ่ายยังหมดใจเลย
หวัดดีหลังเวที นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้เราะแจกขนมให้ตามไล่ซื้อที่เพิ่น พี่สาวโคราชนะครับโอ้ผลพ่อยหัดเห็นแล้วเดี๋ยวสิย่างไปหา เดี๋ยวขนมไปหาเด้อจังหน่อย ทำไมไม่เจอก่อนเอ้าใครเนี่ยเอ้านางเอกมาจากไหนเนี่ย ไปไหนมาเนี่ย นางเอกโรส ว้าเธอเจ้าไปไหนมา โอ้เอาสันเอาจังว่ากัน
ไม่นางมาเอาดอกกุหลาบกับแม่
โอ้มาเอาดอกกุหลาบกับแม่เหรอ
มาโชว์เอาดอกกุหลาบนะแม่
<laughs> เอาแม่เจ้ย
นะ
จากพี่สาวโคราช
โอ้พี่สาวโคราชขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
จ้า Happy Valentine พี่สาวโคราชบอกว่าไม่ต้องเอาดอกไม้ดอกขนมนี่แหละแล้ววะ <laughs> มันจังได้กินดอกไม้มันเหี่ยวนี่มันซื้อแล้ววะ
เอาก็เป็นดอกอยู่ได้แล้ว
นั่นนะเป็นดอกอยู่สวยงาม
อีกดอกอีกดอกขอบคุณมากค่ะพี่สาวโคราชขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับผ มไปเดี๋ยวไป
จะได้กินกับกาแฟกับพี่สาว
โอ้แน่นอนเลยกินกับกาแฟอร่อยมาก
ยามมื้อเช้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า รถพระเอกตุ้มอยู่นี่เอาผู้ใดสะกล้วยเปียตุลันตุลันอยู่นี่ ใส่ละคนบ่เห็นพระเอกตุ้มไหมใส่ละ ว้ายว่ามันผู้ใด
สวัสดีครับ
เอาอยู่บ่ขนมน่ะ
ฮะ
พี่สาวโคราชให้คนละกระปุกขนม
โอ้ครับครับ
ไปเอาอยู่รถข่อยเด้อพระเอกตุ้มเด้
ครับผม ไปตัวแล้วก็นั่งอยู่นี่แหละแล้วยังไปใช้เหรอพวก
คือบ่เห็นอ่ะ เนี่ยว่าจะเอาขนมมาให้
เราอยู่ร้านนี่แหละครับ
ทีมตลกได้คนละกระปุก
ครับครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
โอเคนะ ครับพี่สาวโคราชจัดให้ เดี๋ยวไปนำหาอันผู้เพิ่นตามได้ซื้อก่อน
ครับ
โอเคไป เอามายังบัตรขึ้นได้กระต่ายหน่อยมานำ เอาไป เลาะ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  เลาะมาทางพี่เอาจานอุเทนมาพอดีมา ขนมสองกระปุกจากพี่สาวโคราช เอาเลือกเอาเลยมักสีใดเลือกเอาเลย สองกระปุก
สีนานวล
สีช็อกโกแลตกับสีสตรอเบอรี่อย่างละอันโอเคขอบคุณครับพี่สาวโคราชจัดให้แล้วเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
น้ำลำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
ไป ตามหมาไปเอกตุ้มก่อนบัดนี้
พี่ตุ้มได้อยู่แถวนี้แหละ
บ่
นี่อยู่ทางรถบัส
เอามีมี่มานี่เลยพอดีเลย มีมี่สองกระปุกจากพี่สาวโคราช
จะไปอาบน้ำพอดีเลย
ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่สองกระปุกจากพี่สาวโคราชครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าโอเคครับ
วาเลนไทน์ค่ะ
Happy Valentine จ้าขอบคุณค่ะ ครับผม เอามายังอีกบัดนี้ <laughs> ก็ว่าไปจอดน้ำกันยังขี่มาอีกอยู่ เอา ว่าไปจอดน้ำกันมันยังเรียนมาอยู่บัดนี่ หน้าเวทีหน้าเวทีอีหยังได้อีหยังมากอดกันนั่น อีหยังน่ะ ปลาเป้ามาเหรอ น้องไหนปลาเป้ามาเหรอปลาโป่ง ตั้งปีสิเป็นโรงทานนะครับพี่น้อง โอ้ขนาดคำบันนี่ยังว่าท่านได้เลิกอยู่ได้เพิ่นยังเฮ็ดต่ออยู่ครับพี่น้องครับสุดยอดแฮง
250,000 200,000 อันนี้บ่แม่นน้อยๆเด้อ
200,000 กว่า
นี่เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วพ่อหัดบัด อ้าว
ไม่ใจให้แล้วแต่บ่นี่
พ่อหัดทีมคอนวอยปันกันเอารถเดอจากพี่สาวโคราช
สวัสดีครับ
ครับครับเอา นะครับ จัดให้นะครับขอบคุณครับทีมคอนวอยนะครับ ขนมขนม
ขอบคุณเด้อพี่สาวโคราชขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ ไปรอต่อกันเด้อบัดนี่
เดี๋ยวทีนี่บ่เสียบ
โอ้ฮ้อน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 แดดแดดแดด ตำบักหุง โอ้โหเป็นตาเสียบแท้ หารอต่อหารอต่อ ป้าโทบักแดงไหมสนุกตำเลยมาเลี้ยง ย่างวนไปวนมาอยู่น้ำมันนี่ละคอย กินอะไรอ่ะ ปาด ปาดเก้าอี้ตัวนี้คือนุ่มเลยวะ
กล่องคืองามแท้
โคตรงาม
นะ
โคตรงาม
กล่องคืองามแท้
ได้ดอกกุหลาบจักดอกบ่เนาะมานี่เนาะ โอ้ยบ่เป็นหยังได้ดับบังฮุงแทนก็ได้เกี่ยวกันบ่ได้ดับบังฮุงกับดอกกุหลาบ จ้า เอากินข้าวกินข้าว
มาค่ะ
เอาไม่ยังในเก้าอี้
นิดหน่อย
เอาเลยจ้าเอาเลยขอบคุณค่ะ ไปหารออีกก่อน
ผลนะ ที่เมื่อย จางแล้ว
หารอต่อหารอต่อ วันนี้เขากลับมาหอดใส่ครับ
หอดใส่กับบ่รู้
วันนี้เขากลับมาหอด
มาหอด
เอาสวัสดีครับพี่น้องทั้งไลฟ์สด30,000 กว่าท่านครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะอุ้ยกล่องไหนมันตัวจ้ะ
แน่นอนบ่
กล่องตัว
กล่องอร่อยแน่นอน
กล่องอร่อยสุดยอดเลย
กล่องยังเพิ่นบ่นี่
อันนี้กล่องแบบว่าตัวอันนี้กล่องขนาด ตอนนี้เขาอยู่ใส่
ตอนนี้เขาอยู่เมืองเลยอำเภอนาดวง
ว่าภาษาเลยเป็นบอ
หาแนว
อันแนว
เลยหาแนว ลอตเตอรี่หาแนว
ลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่หาแนว
ลอตเตอรี่เย็บพวงเออเลยลอตเตอรี่เย็น
เจดอน
เยดอน
ไปพาพี่น้องรอเบิ้ง เอาขนมมาให้พระเอกตุ้มก่อน น้องโมมีน่าจะมากับรถตู้ เอาโอ้มาและบ่กินได้แล้วบ่หัน <laughs> พี่สาวโคราชฝากขนมให้พระเอกตุ้ม3 กระปุก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่สาวโคราชนะครับนี่พระเอกตุ้ม3 กระปุกครับช็อกโกแลต2สตรอเบอรี่1
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่สาวโคราชครับ
เอาไว้กินกับกาแฟ Happy Valentine Day แล้วว่ะ
พี่เหมือนกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกพี่ออกหูติงแวบๆกินหนังอยู่เนาะทั้งนี้เนาะ
กินแล้วนี่ครับ
ว่าเอาตลกคนละปุกเลือกเอาเจ้าเสียวสีหยัง
ขอบคุณครับ
ขอบพี่สาวโคราชครับตลกคนละกระปุกนะครับขอบคุณครับไป
มากครับ
ไปรอต่อบัดนี้ หัวแต่มาหอดบ่เนี่ยสวัสดีครับ
ครับ
มากับไผมากับผีจ้อปากเนี่ย
แม่นครับ
โอ้แน่นอนใช่ปะ
แต่ว่างวดหน้าคือสิว่ามาล่ะครับ
<laughs> เป็นหยัง
ดีโพด
<laughs> จอดดีหมดเอามาจากคนนี่
มาสามคน
โอ้3 คน
ให้
โอ้นางเอกให้กับมาน้ำกันเอาโอเคโอเคใช่ล่ะเอาขนมนี่พี่สาวโคราชในกระปุกนึงเนี่ย
ให้เบิดเนี่ย
กระปุกนึงตลกบุละกระปุกแล้ววะ
ผู้ดีแท้
มา
มาเอามาเรียกเอา
เอาไอ้มันโหลดเอาแอดดี้
เอาช็อกโกแลตกัน
ช็อกโกแลตกินน้ำกันแซกกี้อยู่ใส่แซกกี้บัดนี้
ถ้าละเห็นเนี่ยจ้ะ
ไปทีมตลกกันบุละปุกบุละปุกคนวะขอบคุณพี่สาวโคราชครับ Happy Valentine Day ขอบคุณครับ
ก็คือว่าผู้ใดโพสต์รูปความรักคือบอกอย่างเดียว
บอกอย่างเดียวจ้าบอกเลยจ้าบอกไปโอ้เขาเจ้าเฮมาตึมๆละพุ่นทั้งพุ่นตึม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 อยู่พุ่นนะเหลือแอดมินโมเหลืออาจารย์ซอแล้วก็ทีมตลกนะครับนี่นะครับเดี๋ยวสิให้ประคบนะครับขนมย่างไหลด้วยพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องอยากสนับสนุนจารย์ร้อยกะเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ จากพี่สาวโคราชตลกบุรกระปุก
โอ้ขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับ
เรื่องอะไรเอาสีอะไร
สีชมพูเหรอคน
โอเค
มันนี่มันว่าเนี่ยใต้ตะวันแบว
แล้วว่าทีมตลกวาเลนไทน์ดีแล้ว
ขอบคุณพี่สาวโคราชครับไอ้ลอยน้ำครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปฟังของเงาวัดกัน
ว่าของแง่บ่น่ะ
ของเงาเอา
เห็นก็เจ้าตีก็จังสั่นๆนึง
ฮะ
เขาบอกของแง่ก็เจ้าตีสั่นๆนึงไหม
ขันเงาคือไม่สาว
บ้าจ่าบ้าจ่าบ้าจ่าโอเคครับพี่น้องเจอตัวแล้ว น้องเชอรี่ น้องเชอรี่ ขนมจากพี่สาวโคราช นี่ยังขึ้นในร่างบอกไว้
หนูอยากกิน
ว่า
หนูชอบกินหอยแครง
อันนี้พี่สาวโคราชให้วันวาเลนไทน์
ขอบคุณค่ะ
จ้าสองกระปุก
เอาไว้เอาดิ
เชอรี่
โอ้ยแก้ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ้า อัน หลวงพี่ แฮปปี้วาเลนไทน์จากพี่สาวโคราช หลวงพี่หลวงพี่ ก็คือตัดผมทีนะปะ เอ้าดีไง พี่สาวโคราชแฮปปี้วาเลนไทน์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทีมตลกคนละกระปุกบาดมาขึ้นเลยปะ บูขนาดเลยปะ ไปรอต่อเพราะท่านจบง่ายได้คลิปนี่ยังเงาอยู่ได้เนี่ยเพราะท่านได้คบกันบันไดนะครับตอนนี้กำลังเห็นทีมงานมาหลังเวที นะครับ อ้าวคุณนุ่นใส่ละพิมพ์
พิมพ์เส้นค่ะ
อ้าวเลือกเอา
ของใคร
หนึ่งกล่องจากพี่สาวโคราช
ขอบคุณพี่สาวโคราชค่ะ
จ้าน้องนุ่นน้องนุ่นครูนุ่น และน้องฟิล์ม
ก็บอกหวานไม่กัน
เอาแต่ประมาณ ต่อโชค พี่สาวโคราช
สวัสดีครับ
แฮปปี้วาเลนไทน์
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ่มีดอกกุหลาบบ่
เล่าให้ขนมมันจะได้กิน ดอกกุหลาบกินบ่ได้แล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
กำลังหาหม่องนั่งสวัสดี
หา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาวโคราชฝากขนมมาให้แฮปปี้วาเลนไทน์เพื่อนว่า
ขอบคุณค่ะ
ให้แม่พรครับผม เสร็จแล้วน้องโม น้องโมสองกระปุก
นางเอก
โอ้ยำบ่อยๆเลย เอาน้องโม
ค่ะ
นี่ไง กินเลย เพิ่นว่าดอกกุหลาบบ่ต้องเอาดอกมันกินบ่ได้เพิ่นว่าก็เลยเอาตัวนี้น้องโมสองกระปุกจากพี่สาวโคราชเอายังก็ได้ติดหัว
นักรบ
โอ้ยโอเคขอบคุณค่ะพี่สาวโคราชนะครับ จวดจ้าดจวดจ้าดน้องนีน่าล่ะ
น้องนีน่าก็อยู่ในนี่เลย
น้องนีน่าอยู่ไหนลูก น้องนีน่าหน่อย นี่พี่สาวโคราชฝากให้น้องนีน่าด้วยแฮปปี้วาเลนไทน์ ลูกสาวหล่ะ ขอบคุณค่ะโอเค อ้าวทีมตลกครบแล้วบัดนี้
เอาสวัสดีค่ะ
แฮปปี้วาเลนไทน์พี่สาวโคราช
ขอบคุณพี่สาวโคราชนะคะสำหรับ
ขนม
นะคะ
โอเคครับ ไปรอต่อห้าบัตรดิ น้องฟิล์มน้องฟิล์มโอ้ก็ได้ดอกกุหลาบงามเลยวะ หนึ่งกระปุกจากพี่สาวโคราช
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยนะคะ รักรักรักค่ะกำลังเขียนคิวกำลังขึ้นคิวค่ะ
โอเคค่ะ ไปหารถเมล์ก่อนรถเมล์อยู่ไหนเนาะรถเมล์เนาะ รถเมย์น่าจะอยู่ในเต็นท์นี่แหละรถเมย์แม่นแล้วกำลังเขียนคิ้วเขียนหน้าอยู่เพิ่นสิไปล่ำถวายเอาแฮปปี้วาเลนไทน์จากพี่สาวโคราช
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสองกระปุก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวโคราชนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ จัดไป
ขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอเคครับ
Happy Valentine's Day ค่ะ
จ้ะคลิปในยาวไปพี่น้องเหลือแต่อาจารย์ซ้อบัดนี้กสิคมเหลืออาจารย์ซ้อเอาอาจารย์ซ้อเราสิมาคำ
ขอบคุณอาจารย์หลอยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเอาแต่งหน้าก่อนลูกไปพี่น้องเฮาอ่ะเหลืออาจารย์ซ้อผู้เดียวได้จังแส่เพื่อนน้ำกลหมูขออนุญาตเด้อครับเด้อคลิปนี้นะครับอาจารย์ซอไม่ทราบว่าจะมาถึงกี่โมงเดี๋ยวจะให้อีกที่หลังอาจจะไม่ได้ออกคลิปเนาะบ่เป็นหยังนะครับโอ้มาแล้ว โอเคครับเหลืออาจารย์ซ้อนะครับเดี๋ยวจังแส่เพื่อนน้ำกลหมูนะครับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตเอาซ้ำนี่นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับพี่สาวโคราชนะครับ สื่อแทนรักวันวาเลนไทน์นั่นก็คือขนมนะครับให้ทีมงานเฮาขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อไปแล้วไปแล้วเหลือ